กิจกรรมสมุดบันทึกตัวเลข
ทำความเคารพสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอ่านั่งลงอ่ะกลับมาอีกแล้วคราวนี้เนาะกิจกรรมของครู พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
อ่ะกิจกรรมของครูนี้หนูเห็นบนโต๊ะของครูใช่ไหมว่าครูเตรียมอุปกรณ์ไว้ให้แล้วใช่ไหมคะ อ่ะกิจกรรมของครูวันนี้ครูจะพาหนูมารู้จักกับร่างกายของตัวเอง หนูรู้จักร่างกายของตัวเองไหม
รู้ค่ะ
อ่ะร่างกายของตัวเองมีอะไรบ้าง
มีตา
มีตา จมูก ปาก หู
เคี้ยว
คิ้ว
นิ้วมือ
นิ้วมือ
แขน
แขน
นม
มีนมด้วย โอ้ มีอะไรอีก มีคอด้วย
มีตูด
มีตูดด้วย มีผมด้วย
มีเขา
อ่ะ แล้ว แล้วหนูรู้ไหมว่า ทั้งร่างกายหนูเนี่ย มีจำนวนเท่าไหร่ มีจำนวนเท่าไหร่ มีจำนวนเท่าไหร่
ห้าล้าน
ฮะ
ห้าล้านมี
เอ้า หนูลองนับทั้งหมดในร่างกายที่หนูเห็นตาเปล่าหรือยังว่ามีจำนวนเท่าไหร่ อ่ะ วันนี้ครูจะพาหนูมานับจำนวน โอเคไหม วันนี้ครูจะพาหนูมานับจำนวน โอเคไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวครูมีกิจกรรมให้ทำโดยครูมีกระดาษอยู่วางอยู่บนโต๊ะแล้วเห็นไหมลูก หยิบกระดาษขึ้นมาแจกเพื่อนคนละหนึ่งแผ่น ทุกคนต้องมีกระดาษหนึ่งแผ่นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูจะให้วาดตัวหนูเองลงไปในกระดาษแผ่นนั้น อันนี้คือส่วนต่างๆของร่างกายที่เพื่อน บอกว่าเนี่ยเพื่อนมีเท่านี้ใช่ไหมอ่ะแล้วเดี๋ยววันนี้ครูอ่ะให้หนูรู้จักกับ ส่วนต่างๆของร่างกายไปแล้วถูกไหมครูจะให้หนูเอาอุปกรณ์ที่มีอยู่ในกล่องออกมาทำเป็นตัวเลข ตัวเลขอะไรก็ได้โอเคไหมคะอ่ะ เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด หลังจากที่เราได้เรียนในเรื่องของสมุดของตัวเลขไปแล้วเนี่ยตั้งแต่เริ่มเนี่ยหนูได้เรียนรู้อะไรมาบ้าง ในเรื่องของอะไรบ้าง
เรื่องของความสนุก
ครั้งแรกอ่ามีมีความสนุกมีอะไรอีก ตัวเลข ตอนแรกนี่เราทำอะไรนะ
ความรู้
ความรู้เรื่องอะไรตัวเลขใช่ไหมเราขั้นแรกเราทำอะไรนับอะไร
นับเลข
นับอะไรเรานับเลขเลยเหรอ
นับจำนวน
เรานับจำนวนจำนวนอะไรคะ
นับหน่วยก่อน
ฮะจำนวนอวัยวะใช่ไหมเออจำนวนอวัยวะของอะไร
ร่างกาย
ของร่างกายตั้งแต่
หัว
หัวจรดเท้าใช่ไหมว่ามันมีเท่าไหร่ถูกไหมอ่ะแล้วมีอะไรอีก เราได้เรียนรู้เรื่องของ เราได้ทำอะไรได้ปั้นตัวเลขใช่ไหมอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เราได้รู้จักตัวเลขหลายๆตัวแล้วถูกหรือไม่ กิจกรรมนี้เนาะเป็นสมุดบันทึกตัวเลขใช่ไหมก็ทำให้เราหนึ่งก็คือได้รู้จักเกี่ยวกับตัวเลขแล้วก็การนับเลขใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นกิจกรรมนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะก็จะเสร็จสิ้นแค่นี้